โอ้แน่นมาก โอเคครับสวัสดีครับวันนี้ก็ เจอกับผมครับดันโลล้านนานะครับวันนี้ได้มาเยี่ยมร้านพี่น็อตนะครับก็มีความยิ่งใหญ่ขึ้นมากนะครับมีตอนนี้ล่าสุดจะมีไดโน่แล้วนะครับนะเดี๋ยวรออีกนิดนึงนะครับแล้วก็มีพัตเตอร์โค้ดมียิงทรายน้ำนะครับก็ รับบริการครบวงจรนะครับนะวันนี้ผมจะมามาดูโปรเจกต์ใหม่ของลูกค้านะครับทางร้านพี่น็อตนะครับได้ขึ้นมาหนึ่งคันนะครับเดี๋ยวมาเจอกับพี่น็อตกัน สวัสดีครับพี่
ครับ
ตื่นเต้นตัวเอง <laughs> โอเคพี่วันนี้ พี่มีนำเสนอรถอะไรครับพี่ตัวนี้
อันนี้เป็นนูโวนะครับนูโว
ครับ
เอ็ม เอ็กซ์ ตัวเก่านะครับ ตัวรุ่นแรกเลยครับ เขาเรียกว่านูโวโอเว่น ถ้าเป็นสมัยนั้น
นูโว โอเว่นและอีกตัวเป็น เอ็ม เอ็กซ์
อ่าฮะ
แล้ว
ไม่เป็น เอ็ม เอ็กซ์
อ๋อแล้วก็ ตัวนี้มันออกมาประมาณช่วงไหนพี่ปีสองพันอะไรพี่จำได้ไหม
โอ้จำไม่ได้ครับ นานมาก
นานนานแต่ไม่ใช่
แต่ยุคก่อนว่าฮิตมากอะ
น่าจะสองพันต้นๆนะพี่เนาะ
ครับ
ตัวนี้ใครเป็นพรีเซนเตอร์พี่จำได้ไหม
โอเว่นครับโดนคนแรกเลย
โอเว่นนี่ใครอ่ะ
นักฟุตบอล
อ๋อนักฟุตบอลคนต่อมานี่เป็นเสกโลโซ อ๋อใช่ใช่อันนี้ก็คือเป็นทางสายรถที่พี่น็อตเขาโด่งดังแล้วก็ถนัดมากเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนผมตัวเล็กๆอะครับเห็นพี่น็อตเขาไปถนนคนเดินนะครับจอดเรียงกันโอ้โหใส่เครื่องเสียงพี่ตอนนั้นยุคตอนนั้นต้อง
<laughs> ครับยุคตอนนั้นต้องมี
ต้องมีต้องต้อง
ของมันต้องมี
มันจะแต่งแนวไหนบ้างครับพี่
ก็ส่วนมากก็เป็นแว้นนะฮะ
แว้นเลย
ล้อสิบเจ็ด
ล้อสิบเจ็ด แล้วตอนนั้นพี่มีนูโวมีมีโออะไรกี่คัน
ครับมันมันมีทุกรุ่นนะ
พี่มีทุกรุ่น
ฮะตอนนั้นคือของมันต้องมี
แล้ว อ่าแล้วผมก็เห็นนะผ่านมาก่อนนะสมัยพี่น็อตเขา ไปรุ่นนะ ยืนยกล้อตรงนี้ยืนตรงเบาะนะฮะนี้โอ้โหอย่างเท่เมื่อก่อนนะครับแล้วก็วันนี้เป็นรถของใครพี่
อันนี้เป็นของพี่ปุ้ยครับ เขาเรียกว่าอะไรชื่อถ้าเป็นคนไทยเขาเรียกพี่ปุ้ย
พี่ปุ้ยอ๋อพี่ปุ้ย ก็พี่พี่รู้จักอยู่แล้วว่าไงพี่
<laughs> ครับก็รู้จักกันพอสมควร
อ๋อแล้วก็
เป็นเจ้าของร้านที่ฝางครับร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้า
อ๋อ อันนี้ต้องรถคนยุคเก่าเลยเนาะพี่เนาะ
ครับแกว่าเป็นรถคันแรกของแกเลย
ฟังกัน อ๋อ
ตั้งแต่ขับมาขับมาเปิดร้านที่ฝางแล้วตอนนี้ของมีเยอะเลยรถที่บ้านแก
อ๋อแกเป็นคนที่ไหนพี่
ไม่รู้เหมือนกันครับเป็นคนต่างจังหวัดแต่มาเปิดร้านที่อำเภอฝางเรา
แต่ขี่รถคันนี้มา
ครับ
มาตั้งตัวที่นี่โอ้โห
ใช่ จนเป็นร้านใหญ่โตแล้วครับอยู่ตรงข้ามโรงเรียนรังสีวิทยานะครับ
อ๋อเอาเรื่องเป็นรถคันแรกของแกด้วยแล้วแกก็อยากเขา
อยากให้มันใหม่ครับอยากให้มันใหม่
เขาเขาเรียกว่าอยาก
story นะ
story คือเคยขับมาก่อนแต่อยากตอนนี้ <laughs> คือมีเงินแล้วก็เลยแบบ
อ่าอยากอยากให้มันสมบูรณ์
อยากให้สมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
อืมโอ้โหเอาเรื่องนะครับพี่ก็ มันพี่เริ่มจากตรงไหนไอเดียนี่คือยังไงพี่
คือแกต้องการเป็นรถสีดำครับเพราะรถที่บ้านเป็นสีดำทุกคัน
อ๋อ
ก็คืออยากได้รถสีดำยางอ้วนๆครับไว้ขี่ใช้งานส่งลูกไปโรงเรียนครับประมาณนี้
อืม อันนี้เขาเรียกว่าแนวไหนพี่ยางอ้วนแบบนี้
มัน
เดิมเลย
เดิมไม่ใช่ครับเดิมเดิมเป็นล้อสิบหกครับอันนี้เป็นเอาล้อมีโอมาใส่
อ๋อเรามีโอมาใส่
ครับ แต่แกอยากได้ล้ออ้วนๆครับเลยต้องใส่ยางหนาหน่อย
อ๋อผู้ใหญ่ขี่
ครับ
นะครับก็ไม่
เน้นใช้งานนะครับส่งลูกไปโรงเรียนอะไรพวกนี้
ไม่ได้ เอาเป็นสิบเจ็ดทรงแว้นนี่มันเกินไปหน่อย
อ่า <laughs> วัยรุ่นเกินไป
<laughs> ไปรุ่นเกินไป นะครับก็พวกนี้ยังพี่จะสอบถามพวกอะไร อ่านูโวเนี่ยพี่ พี่เบิกได้ยังไงหรือว่ามีขายอยู่ไหมหรือว่ายังไง
ก็ก็พี่เขาก็หาช่วยด้วยครับ
อ๋อต้องตามกลุ่ม
เพราะตอนนี้อาต้องตามกลุ่มเพราะมันหายากมากเลยครับที่เชียงใหม่ก็ back order ไปหลายตัวแล้วครับกว่าจะประกอบเสร็จก็หลายเดือนนะครับเนี่ย
อืม อืม ใช่ คือ back order คือยกเลิกผลิตไปแล้วนะครับส่วนมากถ้าไม่มีจริงก็เป็นของเทียม
อ่า อ่าต้องหาซื้อตามกลุ่มครับก็หายากนะกว่าจะขึ้นเป็นคันนี้ก็สี่ห้าเดือนเหมือนนะ
อืม หายาก โอ้โหเพราะช้าเพราะว่าหาอะไร
<laughs> ใช่ครับ
หาอะไรนะครับพวกโคมไฟหน้านะพี่นี่คือ
<laughs> ครับอันนี้แกหามาเองหมดเลย
โอ้หามาเองหมดเลย
ครับ
โอ้โหแล้วแล้ว
ก็ช่วยๆกันหาครับ
ชุดปั๊มพี่
ชุดปั๊มไอ้นี่เป็นเดิมครับแต่ปั๊มบนเป็นฐานดำครับ
หาเดิมเป็นแท้เลยพี่
แท้ครับปั๊มบนกับปั๊มล่างแท้หมดพี่เสื้อ
โอ้โห ตอนนี้แมมโบของขึ้นด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห ปั๊มล่างดูนะครับก็เอาเรื่องแล้วจานจานนี้มันสวยมากพี่มันลงตัวมากมันคืออะไรครับ
จานเดิมครับนี่นี่ก็เป็นของเก่าเก็บนะครับ
เก่าเก็บ
เป็นของเมื่อก่อนนะครับ
อ๋อของที่พี่มีขายอยู่แล้ว
ใช่ครับเป็นจานเดิมปัดเงานะครับ
อืม อืมเพราะมันดูแบบลงตัวกับรถมากเลยนะฮะ
เน้นเรียบๆครับ
อืม อ๋อเรือนไม้นี่ยังเดิมอยู่เลย
เดิมครับ
เรือนไม้อยู่ที่หกหมื่นกว่านะครับแล้วพี่ได้เปลี่ยนกรอบอะไรไหม
ไม่ฮะเดิมๆเลย
โอ้ทำไมรถแบบเนียบมากพี่
ล้างมัน
โอ้เหมือนของใหม่เลยฮะทุกคน นะครับแล้วก็
แต่ชุดดำมาเปลี่ยนใหม่
อ๋อชิ้นดำมีขายอยู่เหรอพี่
ครับ
อ๋อ กุญแจเปลี่ยนใหม่หมดเลย
กุญแจก็เดิมอยู่ครับ
อ๋อเดิม โอ้พี่เขารักษารถดีมากเลยเนี่ยพี่
ฮะ
โอ้เนียบแล้วพวกสวิกนี่คืองานยังไงพี่
อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นงานก๊อปนะครับเพราะพี่เขาหามาเองครับ
อ๋อพี่เขาหามาใส่
ครับ
มีให้เลือกนี่นี่แล้วก็
จะใช้ได้ทุกปุ่มอ่ะ
อ๋อนี่โอเคประมาณนี้ปลอกแฮนด์นี่ของเดิมเลย
อันนี้เดิมแท้มีขายอยู่ครับ
เดิมแท้มีขายนะครับ แล้วแล้วเบาะนี่พี่จัดทรงไงพี่
ก็บอกเป็นสองตอน ไม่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 บางไม่หนามากครับ
อืม
ให้ร้านแถวบ้านเนี่ยทำให้ครับ
อืม แล้วก็นี่พี่โลโก้นี่ล่ะ
แล้วก็เขาหามาให้หมด
อ๋อเบิกเบิกแท้ไหมหรือว่าไงเบิกแท้หาเนาะในกลุ่ม
ครับ แต่กาวมันเริ่มจะไม่ค่อยอยู่แล้ว
อ๋อ
<laughs> เริ่มมา
จะมี รถรถระดับนี้อายุนี่ต้องสี่สิบขึ้นแล้วนะ <laughs> เอาเรื่องนะ
ครับ
นะโอ้โหแต่ก็เป็น สี่จังหวะนะครับนะแล้วก็ท่อพี่
ท่อก็เป็นท่อผ่าไส้ตะแกรงครับ
ไส้ตะแกรงคือพี่ทำเครื่องไปยังไงพี่
ก็นี่ step ใช้งานก็จะเป็นลูกโซนิกครับแล้วก็มีแคม เอช ทู คาบูเอ็นโปครับประมาณนี้อย่างอื่น้ก็เดิมๆไม่ได้ทำอะไรแต่เปลี่ยนรายละเอียดใหม่หมดเลย
โอ ลูกลูกเดิมนี่มัน อ๋อลูกเดิมมันขนาดเท่าไหร่พี่
ตอนนี้แหละครับ
ลูกลูกเดิมของรถมันเลย
ก็จำไม่ได้ครับ
เราจำไม่ได้แต่ขึ้นมาอยู่ไซส์ประมาณห้าแปดห้าเก้าตอนนี้
<laughs> จำไม่ได้แล้วไม่ได้ทำนานแล้ว
อ๋อ
แต่นี่เราก็ยัดโซนิกเข้าไปเลย
อ๋อยัดลูกโซเข้าไปเลยวาล์วโซเลยเลยเลยพี่
ครับเออเดิมๆฝาเดิม
เอาฝาเดิม
เน้นใช้งานครับไม่ได้เอาแรงเน้นขี่สนุก
อืม แล้วแล้วโช้คพวกนี้ยังไงครับพี่
ก็เจ้าของเขาหามาให้หมดเลยครับ
อ๋ออันนี้คือเจ้าของหามาให้เลยเพราะว่าขี้เกียจปวดหัว
ครับ ขี้เกียจหา
<laughs> ขี้เกียจหาเพราะ
<laughs> ลองหาแล้ว
เออ
ลองหาแล้วใช้เวลานาน
เพราะว่างานพี่แกเยอะด้วย
แล้วก็ยกให้เจ้าของหามาเลย
เออไอเรื่องประกอบไปยากสำหรับเรา
ครับใช่แล้วก็เป็นงานทำสีนะครับทำสีทำเครื่อง
อ่าทำสีพี่มีอะไรบ้างพี่ทำไป
นะครับที่ทำไปนะครับก็เนี่ยพวกล้อนะครับพวกล้อพวกสวิงอาร์มพวกนี้ครับ
ที่พี่ทำที่ทำจากร้านอ่ะ อ๋อ อ๋อ ล้อสวิงอาร์มกันกันตก
พวกนี้ครับกันตกพวกนี้ครับโช้คหน้าอะไรพวกนี้ครับ
นี่พอกันตกนี่จับเป็นรอยหน่อยนึงรอยมือนี่ทำสวยนะครับแล้วก็ชกหน้า
ครับโช้คหน้า
ชกหน้าสีดำ
นะฮะก็จะประมาณนี้จริงๆก็เป็นพวกขาตั้งคู่ขาตั้งข้างก็ทำหมดครับแต่เขาอยากได้เป็นชุบก็เลยเอาออก
อ๋อแล้วก็แล้วแล้วไปสั่งงานไหนมาพี่
เจ้าของเขาหามาให้หมดเลย
อ๋อหามาให้แล้วพวกรายละเอียดตรงนี้พี่
ครับ ก็ซื้อมาให้หมดเลยครับ
โอ้ซื้อมาให้หมดเลยคือรายละเอียดคือ
คือเอาตามใจเจ้าของรถเลยครับ
ทุก ทุกชิ้นเลยนะ
ครับ
ไม่มีแบบว่าน็อตเดิมๆอะไรเลยนะน็อตเดิมคือชุบสีเงา
ครับใช่นอกเดิมๆชุดซิง
อ๋อ ดูแข้งนี่มันเป็นก็เอาเบิกแท้แท้นี่เป็นแบบนี้เลยเหรอพี่
เบิกแท้หมดเลยครับ ไม่ใช่ครับไอ้หมายถึงชุดนี้
อ๋อชุดนี้
ไอ้นี่ก็เป็นพวกฝาคาร์บอนชุบปกติงานฟิล์มครับ
อ๋อ
งานชุบฟิล์มทั่วไปครับไม่แพง
อ๋อ เนียบมากแล้วก็มีสายระบายข้างหลังด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็พวกนี้รายละเอียด
อันนี้ก็ยังพอมีเก่าเก็บอยู่ที่ร้านครับ
สปริง อันนี้ของพี่เหรอ โอ้ยนี่มันมัน เข้ายุคตอนนั้นมากเลยนะ
<laughs>
ถ้าใครใครอยู่ตอนนั้นมันทุกคนมันไม่ไม่มี YouTube ไม่มีอะไรเลยครับคือจะดูรถแต่งแม่งต้องดูในในหนังสืออย่างเดียว
ใช่ ใช่ครับ
แล้วพี่น็อตนี่เคยยามาฮ่าสนับสนุนให้ออกหนังสือด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ตอนนั้นเป็นรุ่นอะไรพี่
ก็พวกนูโวมิโอนะครับ
อ๋อ
ตอนนั้นมันเหมือนทำรถประกวดครับ
โอ้ ฮะ
ทำรถประกวดแล้วเราก็เอาไปจอดที่ศูนย์สามเดือนแล้วเราก็ซื้อได้ครึ่งราคาประมาณนี้
โอ้ ทำไมชื่อชื่อเสียงพี่ไปไกลยังอะ
ไม่รู้ช่วงนั้นแข่งรถได้มั้ย
อ๋อแข่งรถคนเห็นเยอะ
ครับ
แล้วแล้วเราไปทำรถไปสนามทำสวย
อ่าฮะ
แล้วชื่อเสียงเราดังกว่านั้นด้วย
ครับ
เพราะว่าถ้าตอนนั้นโซเชียล มีนะครับวันนี้น่าจะต้นๆเหมือนกันนะครับนะ
<laughs>
น่าจะโอ้โหเอาเรื่องนะก็ตอนนั้นมันนานแล้วพี่เนาะเป็น
ครับ
กี่ปียี่สิบปีได้ไหมโอ้โห
ยี่สิบปีต้องมี
ก็ผมมาเพิ่งผมทำเพิ่ง จะทำรถแว้นเป็นช่องต้นๆของ YouTube เนี่ยฮะแต่พี่น็อตแกเขาอยู่มานานมาก
ฮะ
แล้วแล้วแล้วใต้เบาะพี่
เอาไม่มีแล้วครับเดิมๆเลย
มีมีอะไรเสริมไหมอ๋อเดิมๆเลย โอเคครับก็ ใครที่ขี่ในอยู่ในยุคนี้อยากได้แบบนี้ก็ทางพี่น็อตก็จัดให้ได้
จะได้ครับตามงบเลยครับ
แต่ ตามงบแต่ถามว่าให้เรื่องอะไรพี่จัดการหมดได้ไหมหรือว่าไง
ยังไงก็ได้ครับแล้วแต่เจ้าของสะดวกอย่างคันนี้ก็เจ้าของก็หามาให้ครับ
อ๋อแล้ว อ๋อนี่ก็เว็บร้อยสิบเดี๋ยวค่อยถ่ายอีกทีครับเดิม
ครับมันก็อยู่ที่ว่าจะเอายังไงครับส่วนมากเราก็หลักๆก็จะเป็นพวกงานทำสีงานเครื่องแล้วก็ประกอบ
ๆอืมนี่เว็บร้อย
เจ้าของอยากซื้ออะไรซื้อมาเลยครับเราไม่ว่า
อ๋อ
ช่วยช่วยกันหาครับไวดี
ไวดีนะครับ แล้วก็ จะถามอะไรอีกนะอ๋องบประมาณคันนี้
คันนี้ทำไปนะครับน่าจะอยู่สามหมื่นกว่านะครับ
อยู่ที่ สามหมื่นกว่าคือรวมของที่เขาซื้อมาให้หรือว่าไง
ใช่ครับประมาณ
อ๋อ ถือว่าไม่แพงนะพี่นะ
ครับเครื่องเครื่องก็ น่าจะเจ็ดแปดพันต้องมีนะฮะ
อืมเพราะว่ารถปั้นใหม่นี่คือ
ก็เหมือนซื้อรถใหม่ครับเอาง่ายๆเผลอๆจะแพงกว่าด้วยครับ
ก็เหมือนซื้อรถใหม่ง่ายๆเลย นะครับ ตอนนั้น ราคาอยู่ที่เท่าไหร่พี่ตอนที่พี่ซื้อพวกพวกนี้
น่าจะสี่หมื่นกว่าครับถ้าจำไม่ผิดนะครับนานมากแล้วจำไม่ได้แล้ว
เดิมๆสี่หมื่นกว่าอืม อืม หมดไปสามหมื่นกว่านี่ก็ถือว่าเหมือนรถใหม่เลยนะครับนะ
ครับ
ง่ายๆเครื่องก็เขาเรียกว่าโอเวอร์ฮอนใหม่หมดเลย
ใช่ครับ
นะครับ เบิกทุกชิ้นก็เป็นรถปั้นดีๆนั่นเอง
ครับ
นะครับเดี๋ยวมีสตาร์ทได้ไหมพี่
เดี๋ยวลองลองดูนะฮะ
เดี๋ยวต้องลองครับเพราะว่าเพิ่งล้างรถกับพี่น็อตเมื่อกี้เดี๋ยวนี้จุอุดเสียงด้วย
อ๋อ
สักพักนะฮะ รอสักพักนะครับเครื่องเย็นนิดนึง
อ่าเครื่องเย็น
เพิ่งล้าง โอ้ท่อก็แน่นนะ
อืม
ดับเครื่องเย็นรอแป๊บนึงไม่เป็นไรครับ
ไหนลองเบิร์ดนะ
โอ้แน่นมาก แล้วก็มีรายละเอียด จุกจุกจิกจิกเช่นน็อตพวกนี้ก็ของของ
งานเก่าเก็บหมดแล้ว
น็อตเหล็ก เนาะงานเก่าเก็บนะครับ
ครับไปหามา
อ๋อ
มันยังพอเหลือนิดๆหน่อยๆอะ
เนี่ยพวกใบพัดที่บางท่อนี่คืออะไร
ฮะมันมันก็มีบนบ้านนะครับ
อ๋อมีเลยใครอยากจะถามอะไรพี่น็อตถามได้นะครับแต่ขอ
อะไรยามาฮ่าพอพอมีเก็บเก็บไว้อยู่ฮะ
รุ่นเก่าๆพวกยุคสองพันต้นๆนะครับแต่ถามเล่นไม่เอานะเอาคนที่พร้อมจริงๆนะ เสียงท่อประมาณเมื่อกี้เลยถามว่าถามว่าแน่นมากพี่ลองขี่ยัง
ขี่ครับก็ขี่เล่นๆเฉย
เป็นเป็นไงบ้างพี่
ก็ขี่สนุกขึ้นกว่าเดิมครับเพราะมันไม่ได้แรงมากครับเน้นใช้งาน
เดิม เดิมเดิมขี่ได้เท่าไหร่
อ๋อไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ไม่รู้แต่พี่ขี่ได้เท่าไหร่
แล้วก็ไม่ได้ลองสุดลองขี่แถวๆนี้เฉยๆรอรอเจ้าของรถเขามาขี่เอง
ร้อยยี่สิบนี่ ร้อยยี่สิบบวกมีแน่นอน
<laughs> น่าจะได้ครับ
นะครับแต่ว่าไม่ได้ทำแบบ ไม่ได้ทำแบบเขาเรียกว่าไม่ได้ทำแว้นไม่ได้ทำโอเวอร์นะครับทำแบบใช้งานเน้นใช้งาน
ครับเน้นใช้งานครับเม็ดยังเป็นเม็ดเดิมอยู่เลยครับ
อ๋อโอเคประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ เนียบมากนะครับเนียบเนียบ
ครับเน้นสะอาด
อืมสะอาด ส่งผู้ใหญ่เอาไว้ง่ายนะครับขี่ตำรวจไม่จับเฮ้ยมีตะท่อเดี๋ยวต้องเบาได้อยู่ <laughs> ขี่เล่นแถวบ้านรับลูกครับก็คือ โรงเรียนกับบ้านแค่
อยู่ตรงข้ามกัน
ห้าสิบเมตรเองครับนะขี่ไปกลับก็แน่สองร้อยเมตรนะครับประมาณนี้แหละ นะนี่ก็พี่น็อตมี อะไรอยากจะนำเสนอมาครับแบบว่างานรับงานอะไรเพิ่มไหมหรือว่าไง
ก็ช่วงนี้ก็เป็นพวกนี้ครับพวกจัดสภาพทำเครื่องนะครับก็เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมเลยปั้นทั้งคันอ่ะคันนี้มาจากไหน
ครับ อันนี้จากลำพูนครับ
อ่าคันนี้จากลำพูนอ่าคันนี้
ครับ อันนี้อรุโนไทย
อรุณไทยปั้นทั้งคันอ่าคันนี้
ครับอันนี้เชียงใหม่ครับ
อันนี้เชียงใหม่ เห็นไหมกล้องไกลไปไหม นี่เชียงใหม่
นี่ก็กำลังเก็บเก็บกันอยู่ครับ
นี่เก็บเก็บทุกชิ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายได้แล้วพี่เนาะ
ครับเหลือรายละเอียดอีกนิดหน่อยครับ
เดี๋ยวขอพี่น็อตมาถ่าย ครับเดิมๆแบบนี้ก็ถ่ายได้เพราะสายปั้นเรามีเรื่องให้คุยยาว
ครับ
แล้วเครื่องตัวนี้ขายไปยังพี่
<laughs> ขาขายไปแล้วครับ
อ๋อขายไปแล้วโอ้โหนี่จะขึ้นขึ้นยังร้อยยี่สิบห้า
ครับ ใกล้แล้วครับ
<laughs> แล้วก็มีนี่พามาดูแบบกลางคืนนิดนึงนะก็ขอโปรโมทร้านพี่น็อตหน่อยเพราะอะไรสามารถสั่งได้ทุกชิ้นนะ แล้วพี่น็อตตอนนี้มี อ่ายิงทรายนี่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
<laughs> ครับ
นี่เครื่องยิงทรายตู้ แต่เมื่อกี้ทำทำอยู่แต่ว่าเสียงมันดังก็เลยหยุดทำไป
เดี๋ยวเปิดไฟ
นะครับ อันนี้ก็คือยิงทรายเขาเรียกว่ามียิงทรายน้ำแล้วก็อะไรพี่
ยิงสายน้ำยิงสายแห้งครับ
ยิงทรายแห้งแล้วก็ ยิงน้ำมันคราบน้ำมันใช่ไหม
อ่ะไอ้นั่นเป็นล้างล้างอะไรครับ
อ๋อล้างอะไร
ฮะ
น้ำแห้งอ่ะมาผ่านตรงนู้นมาปุ๊บอันนี้คือห้องทำ
ทำสีพาร์โค้ดนะครับ
powder coat นะครับตรงนี้นะครับใครอยากส่งมาทำที่เป็นรถเก่าๆพวกที่
นะครับมันมี
เราหาเบอร์ของไม่ได้ก็สบายมากอันนี้คืออะไรพี่
อ๋อมีนี่ทำเสร็จ
อ๋อนี่ทำเสร็จงานนี่ของร้อยสิบ
อ่า อ่าเนี่ย
ประมาณนี้ นะครับพาทัวร์หน่อยนะครับ โอเค อันนี้อะไรพี่แกนโชคมีด้วยเหรอ
อ๋อยังกำลังรอทำครับ
อ๋อทำแต่หัว
สีหมด
อ๋อสีหมด
<laughs> ครับ
โอเคนี่คือเครื่องอบ
อ่านี่เครื่องอบ
อ่าเครื่องพ่นอยู่ตรงนู้น นะครับและนี่คือใหม่ล่าสุดเลย
อันนี้ ไดโน่ครับรอก่อน
อันนี้จะมืดหน่อยเพราะยังยัง
ยังยังไม่ได้ติดไฟครับ
ไม่ติดไฟจะเป็นห้องไดโน่เข้าไปข้างในก็มันจะมืดๆหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวถ้าเสร็จ
นี่เสร็จค่อยมาชม
อ่าค่อยมาชมค่อยมาดู
เดี๋ยวรถมาขึ้น
<laughs> โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่น็อตมากพี่
<laughs> ครับ
ครับเดี๋ยวครับพี่
ครับ
ไปแล้วครับ